ครับ
เดทเดท
ผมขี้ตกใจนะครับ
แข่งเปล่าแข่งเปล่าแข่งเปล่าวัดเปล่าวัดเปล่า
แข่งไงคันเนี้ยนะ
ทำไมทำไม
ไม่
ดูแล้วดู
โอ้โห ต่อให้ก่อนสองเสาไป
ได้ คืออะไรอ่ะ ต่อเหรอ
มันคือรถอะไรอ่ะ
ไม่บอก สีมันไม่ดำอ่ะ ลองคลาสสิกสิ สีมันไม่ดำอ่ะ นี่ โห1,000 เจ้า พันทำไมสีนี้มันแพงกว่าวะ โห1,000จะหมื่นแล้วนะ อะไรอ่ะ ป้ายทะเบียนก็ไม่มี แต่โคตรแพงเลยอ่ะ ฮะ แล้วคือได้บอกมายังไงก็อย่างนั้นเหรอสุ่มเงี้ยเหรอ เอาดี ไม่แต่งหมอ มันน่าจะได้แค่นี้แหละครับขอบคุณฮะ
ครับผม
เอ๊ะเอ๊ะ ต้องจอดไหนวะจอดนี้อ๋อ จอดนี้ปะ ร้อนพี่เสร็จแล้ว เมล่อน ทำไงดีเมล่อนหายแล้วช่างคนไหนชื่อเต้าหู้อ่ะ
อืม ยังไม่มายังไม่มาครับตอนนี้
ใช่เหรอ เอาเหรอ เมล่อนเต้าหู้ไม่มีวันเนี้ย ถามช่างให้แล้ว <laughs>
พี่จอมกลับมาแล้วอ่ะ
ที่สภาเสิร์ฟส้มตำกับเสิร์ฟองุ่นที่ช่างมีเสิร์ฟเต้าหู้เหรอ
ไม่น่าจะมีนะ
อ้าวเหรอ มีแต่เสิร์ฟประแจเหรอว่า ร้อน สงสัยร่อนได้หิวตุยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเราไม่ยอมกินส้มตำเลยจะกินแต่เต้าหู้ <laughs> เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เฮ้ย เอาดีดิ เออร่อนหายผิดปกติโดนอุ้มเหม่อปะเนี่ย ร่อน ร่อนน้องพี่ พี่จะไปหาที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้มันหายไปเป็นแปลกๆ ว้าว อะ <chuckles> หายสาบสูญไปอยู่ที่เขา ร่างคงคิดในใจ รอหนูหายก่อนเถอะ <laughs> สวยไหมสวยไหม นี่โอ้โอ้ สวยไหมสวยไหม7,000แค่ล้อเนี่ย7,000ฮัลโหลร่อนได้ยินเสียงแล้ว
รอได้ด้วย โอเคพี่
ร่อน ให้พี่รอที่อู่ไหมพี่ได้ให้เขาทำเต้าหู้ไว้ให้กิน
ตารับหนูจักรยานหนูอยู่ที่นู่น
แล้วพี่จะไปรับเราได้ยังไง รถจักรยานมันซ้อนไม่ได้ <chuckles> เอ้ยจะเกาะล้อพี่มาหรือเปล่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ไปรับมานี่มานี่เดี๋ยวพี่ไปรับ
โอเคเดี๋ยวหนูหาทางไปก่อน หารถเดี๋ยวหนูวิ่งไปโอเคเดี๋ยวหนูวิ่งไปสยามดีกว่าแล้วไปเอารถ เดี๋ยวหนูไปแป๊บเดียว
ไม่เดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคขอด่วนๆ50 วิ
ระวังเจ็บคอแล้วนั่นคิดถึงพ่อบ้านจัง โอ้ย ว่าสำคัญแค่ไหนตอนที่จำแรกเป็นยังไง ใจยังยังเหมือนเดิมโอ้ทำไมรถหนูมันเท่จังวะ วู้ อ้าว ร่อนพี่มารับแล้วน้องอยู่ไหน
กำลังจะหายอีก5 วิครับ
เอ่อ กระจกแตก สักพักตุยด้วย <laughs> ไม่หนูใส่เกราะแล้วหนูไม่ตุย
มาแล้วครับพี่สุดที่เลิฟ
มาพี่มารับ
ว้าวเอารถคันสีแดงมารับเลยเหรอโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยพี่
ไป ไป ร่อนเร็ว
ระวังระวัง
ร่อนเร็ว ร่อนเร็ว <laughs> ร่อนพี่มารับแล้วร่อน ร่อนเร็วพี่มารับแล้วน้องเร็วร่อน มาเร็ว โอ้ชน ร่อนเร็ว ร่อนเร็วร่อน มาเร็ววู้ ร่อนเร็ว
อ่า
ดีดีดี
<laughs> ทำไมต้องแกล้งน้องด้วยอ่ะ
ก็นี่ไงมารับแล้วนี่ไง รักร่อนแค่ไหนดูดีดู พี่ขับรถจากนู่นมารับเลยนะ แถมพี่ให้เขาทำเต้าหู้ให้กินดอก
เต้าหู้เหรอฮะเต้าหู้เหรอ
ใช่เขาบอกว่าที่เชฟไม่มีเต้าหู้นะพี่ก็เลยบอกว่าอ้าวเหรอแต่ว่าร่อนร่อนชอบมาที่ช่างแล้วก็กินเต้าหู้อย่างเงี้ย <laughs> หมูตองไม่ หมูไม่ได้ตอง ลาลาลา เต้าหู้แสนอร่อยยำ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  ยำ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 ขาว่าไง
อันนี้คือรถอะไรเหรอฮะ
คนข้างๆเนี่ยครับ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
อุ้ย
อะไร
อันนี้รถอะไรเนี่ย
ว้ายว้ายว้ายมีพี่
ครับสวัสดี
อันนี้รถ
ช่างมา
ครับ
สภาครั
รับหนูแล้ว
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอยืมขับได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะมันเป็นรถ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นรถหรูมันเป็นรถสภาฮะห้ามให้ประชาชนขึ้น
มีแฟนยังครับ
ไม่มีแฟนค่ะแต่ว่ามีลูกแล้วสองค่ะแล้วก็ไม่รับพ่อด้วยค่ะ
อ่ะ
ขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ
ไม่
อุ้ย
งั้นขอ
ได้
อุ้ยอุ้ย
เบอร์ลูก
ค่ะ
มีคนมาจีบ
ได้ป่ะครับ
ขอเบอร์ลูกก็ไม่ได้ค่ะ
ขอเบอร์คุณได้ไหม
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันค่ะ
ทำไมอะฮะ
อ่า
อ่ะ
ไม่มีแฟนแต่มีพ่อของลูกครับ
ใครอ่ะชื่ออะไร
ไม่บอกฮะ
เอาทำไมไม่บอกอ่ะ
แล้วทำไมต้องบอกอ่ะคุณคือใครอ่ะ
ไม่มีแฟนก็แสดงว่าจีบได้ดิฮะ
ไม่ได้ฮะ
จริง
เอาทำไมไม่ได้อ่ะ
เขาไม่ให้ จีบฮะเออ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the
เออ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอเด็กไม่น่ารัก ร้อนไปไหนแล้ว
หนูติดรถพี่ช่างมาเอาจักรยานแล้วพี่แกล้งหนูหนูไม่ไปด้วย
อ้าว เมื่อกี้ไอ้เผามันทำผมทรงไอ้เป้จระเข้ด้วยอ่ะ
หนูจะฟ้องพี่แอมด้วยว่ามีหนุ่มมาจีบพี่
โทษทีนะพี่บอกไปแล้วว่าพี่ไม่ให้เบอร์เว้ย ก็มันก็มันหนูจำมันไม่ได้อ่ะ อู้อะ ดับ ดับสนิทเลย
ระวัง เดี๋ยว
ดับ ดับสนิทเลยอ่ะ
นี่ละ ว่า อ๋อช่างว่าสอบรถครับผมจะไปสอบรถอยู่ช่างแต่มันบ่ถึงนะบัง
<chuckles> มันไม่ถึง
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยว เรียกช่างก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อู้รถน่ารักจังเลย
ขอโทษนะ ขอโทษนะเมื่อกี้ทำให้ไปชนอันนี้ใช่ไหม
อ๋อครับตกใจนิดหน่อยนะครับว่าเป็นหยังครับ
อ๋อคิดว่าแบบ
ครับเดี๋ยวผมเรียกช่างแล้วครับ
ครับ
ครับ
เดทเดท
ผมขี่ตกใจนะครับ
แข่งเปล่าแข่งเปล่าแข่งเปล่าวัดเปล่าวัดเปล่า
แข่งไงคันเนี้ยนะ
ทำไม
ไม่ไม่
ทำไม ดูล้อดู
โอ้โห ต่อให้ก่อนสองเสาไป
ได้ พูดเองนะ เอ้ยก่อนสองเสาระวังแพ้นะบอกก่อน คืออะไรอ่ะ ต่อเหรอ ฮะ
มันคือรถอะไรอ่ะ
ไม่บอก
มันจากไหนอ่ะ
แรงอะดิ ต่อเหรอ
เออแรงแรงแรง
อย่าดูถูกอย่าดูถูก
ไม่แล้วคือตอนเนี้ยรถมันรถ32แม่งเพี้ยนเลยตอนเนี้ย
ไม่เพี้ยนคิดไปเอ
เพี้ยน
ง
เพี้ยนจริง
เราคิดไปเองอ้าวเพี้ยนยังไงไหนมา
ไม่ได้คิดไปเอง
ไหน
ไม่ไกลครับปั่นบนเขานู่นลงมา
มันเพี้ยนยังไง
ทำไมหรอรถเป็นไรอ่ะ
มันเพี้ยนมันเพี้ยน
ไม่เพี้ยนเราคิดไปเอง
มันเพี้ยน
เดทเดท
ฮะ
รถเป็นไรอ่ะ
อ๋อรถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยครับพี่
ทำไมไม่ใช้ไดเกียวอ่ะ
สงสัย
ทำไม
สงสัยต้องใช้น้ำมัน I have CPU ฮะ
ฮะ I have CPU มีน้ำมันด้วยเหรอ
อ๋อ
เนี่ยวงเลี้ยวมันเพี้ยนเห็นเปล่า
มีระบบจูนที่ดีฮะมีสมองที่ดีขายอยู่ คิดไปเองเนี่ยมันก็ปกติ เองปะวะ ก็ออกมาตอบแล้วนะ เอ๊ะคิดไปเองเลยมันเร็วไง คิดไปเอง แล้วถ้าจูนมันจะเท่าไหร่ เบรกเบรกเฮ้ยเบรกเบรก โอ้โหทางตรงคือ the best อ้า อย่าเลี้ยว ว้าวนี่มันR32ยุคใหม่ เชโด มันก็ได้ ถ้าสมมุติว่า เออ คิดไปเอง
คิดไปเอง
ไม่มันเร็วขึ้นไงถูกไหมไม่รู้ว่ามันเร็วขึ้นหรือเปล่าแต่ความรู้สึกหรือว่ามันเร็วอย่างนี้อยู่แล้ว
ความเร็ว ความเร็วมันเท่าเดิมแต่วงเลี้ยวมัน ยังไงอะ มันไม่ได้คมเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
คิดไปเอง
ไม่ได้คิดไปเองฉันขับอยู่ทุกวัน
เออ คิดไปเองจริงคิดไปเอง
ไม่จริง
ซ่อมรถหน่อยครับพอดีว่ารถมันคิดไปเอง
กระเป๋า385ครับมีแก๊งไหมเอ่ย
385นะคะ
ใช่ครับ
มีแก๊งครับคนนี้มีแก๊ง
โอเคครับ400ครับ
เรียบร้อยครับ คิดไปเองนะ
ลองอากินะดิแล้วเดี๋ยวจะรู้
คิดไปเอ
จริง
งคิดไปเองเชนี่คิดไปเอง
จริง